สวัสดีจ้า พี่น้องกำลังสิออกจากบ้านไปเก็บเห็ดพี่น้อง กำลังออกจากบ้านไปเก็บเห็ด สิไปหาหมู่ ประมาณห่างจากบ้านข่อยประมาณ 30 กิโลพี่น้อง กำลังออกไป วันเคิ่งทางพี่น้อง ไปกับสามี กับหมู่สามี แล้วก็ไปหาหมู่อยู่ คนไทยอยู่ บ้านเขาอยู่ในป่า น้อง ตอนนี้ใบไม้กำลังหล่นพี่น้อง ใบไม้หล่นเหลืองอร่ามลามพี่น้อง ใบไม้เริ่มร่วง ช่วงใบไม้เริ่มร่วงพี่น้อง แล้วเห็ดอันนี้มันก็ออกหลายบัดนี้ เห็ดนี่มันออกหลาย เห็นชัดบัดนี้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ฝนบ่ตกพี่น้อง บรรยากาศเมืองนอก ฝนบ่ตก ใบไม้เริ่มหล่น ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง ในตะกร้า เดินทางพี่น้อง ถ่ายทางหน้าให้เบิ่งพี่น้อง ใบไม้เหลืองอร่ามลาม ฮอดป่าเห็ด เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งนะพี่น้องเด้อ ฮอดป่าเห็ดกันเด้อ กำลังออกเดินทางพี่น้อง สามีบังคับรถ กำลังเข้าป่าพี่น้อง ฝรั่งก็ไปเก็บเห็ดพี่น้อง
Esko, minkä ohi se käveli. Kato.
เอ เอ ซีนี่ แม่นเนี่ย
Eikö tämä ole?
เอ เอ ซีนี่ เอ ซีนี่ บ่ฮู้จักให้เห็ดอัน เห็ดกินพี่น้อง ผัวข่อยก็ได้ มึงไปกับหมู่ ไปสี่ห้าคนพุ้น หมู่คนไทยคนหนึ่ง พี่น้องไปเก็บเห็ด
Tämmöisen, mutta tämä ei tiedä.
เอ เอ Tule tänne, tule tänne, Esko, tule tänne. สามีถือกับคุ น้องเอ้ย จะเพิ่มนะ พาไปเก็บเห็ดนะ สามีกับหมู่ถือกับคุนะ <laughs> กำลังถือกับคุไปเก็บเห็ด เดี๋ยวข่อยสิถ่าย ตอนนั้นเขาเจ้าเก็บเห็ดให้เบิ่งนะพี่น้อง อันนี้ป่าวันนี้มันต้นไม้น้อยอยู่ บ่ทันถึง บ่ทันถึงป่านี่ บ่ทันถึงป่านั่น หม่องเป็นแปลนพี่น้อง สิมาเอาเห็ดดอกใหญ่ๆ เอาหมู่ว่ามาเอาเห็ดดอกใหญ่ๆ ฮอดป่าแล้วพี่น้องนี่ นี่มีแต่ป่าเห็ด น้อง มาฮอดป่าแล้วพี่น้อง เอาคนไทยคนหนึ่งแล้วก็ฝรั่งสามคน สามีกับหมู่ถือกับคุมานำก้น ต้นไม้น้อยๆ สามีถือกับคุ เก็บเห็ด เพิ่นได้เห็ดแล้วพี่น้อง นี่ก็ได้เห็ดแล้ว
Poimimaan sieniä eikä kävelemään.
นี่พี่น้อง เดี๋ยวฮอดป่าสิถ่าย เขาเจ้าเก็บให้เบิ่ง พี่น้อง เห็ด เพิ่นเก็บเห็ดพี่น้อง เพิ่นกำลังเก็บเห็ด <laughs> เดี๋ยวมาพี่น้อง โอ้ย ผู้บ่าวสามคนพี่น้อง ผู้สาวสองคน เดี๋ยวฮอดหม่องกัน เดี๋ยวเพิ่นกำลังเก็บพี่น้อง กำลังเก็บเอา ปาจิตุแลต้านน่ะ น่าเน่าตาย ได้ หมู่คนไทย อย่าปีปลาพี่น้องเอ้ย ปลาเห็ดทั้งนั้นน่ะนี่ เห็ด ปลาเห็ดทั้งนั้นพี่น้อง อันที่เฮาย่างเข้าไปทางในเฮาทันได้ไปแม่นบ่ เออ เฮาสิไปหม่องลึกกว่าเก่ากว่ามื้อนั้นแม่นบ่ พี่น้อง <laughs> ฝรั่งสามคนพี่น้อง มาเป็นหมู่ เพิ่นมีหมู่ เพิ่นก็เลยมาเก็บซอยข่อย มื้อนี้สามีเข้าป่าเด้อ มาเด้อขวัญเอ้ย มาเข้าป่าเห็ดซอยเมีย เพิ่นมีหมู่ ถ้าเพิ่นบ่มีหมู่เพิ่นบ่มาซ้ำ สิมาส่ง มาส่งแล้วก็อยู่บ้าน แต่นี่มื้อนี้เพิ่นมานำหมู่ มีหมู่สามคน ก็เลยมา แต่นี่ เห็ดพี่น้อง เห็ด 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 เห็ดพี่น้อง เห็ด เห็ดสุปิโลพี่น้อง ตุแลต้าล่ะ เอิ้นสามีมาเก็บซอยพี่น้อง เป็นหมู่ๆ อยู่พี่ ตุแลต้าล่ะ โอ้ย ตาลายบ่พี่น้อง เห็ดสุปิโล โอ้ย ออกเป็นหมู่ๆ พี่น้อง โอ้ย ทั้งหญ้าทั้งดอน นี่ เป็นกอๆ พี่น้องเอ้ย ตุแลต้าล่ะ ตุแลต้าล่ะ ที่นี่ เอิ้นนี่พี่น้อง ออกเป็นกอๆ มันแข็ง พี่น้องเอ้ย จะตาลายเด้อพี่น้อง พี่น้อง เห็ดพี่น้องมึงเนาะ ออกเป็นกอๆ ก็เป็นหมู่ๆ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศป่า มันเป็นแปนเด้พี่น้อง มึงดู เบิ่งเห็ดบัดนี้ พี่น้อง อุ้ย โอ้โห ดอกโพดเด้ มึงดู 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 ออกเป็นกอๆ พี่น้อง มึงดู พุ้นน่ะ เป็นกอๆ เลย
Esko. Täällä on niin saatana paljon niitä, että pitää tulla kaveri.
ทำไม สามีค้านเลยทั้ง ทำไม ตุเป๊ปปูซินุนนะตาล่ะ Joo. ทำไม กระจก ไปสิ เก็บมือ เก็บมือเดียวพี่น้อง มึงเดียวสามี มันเก็บมือเดียว มึงเดียว ค้านออกมา <laughs> ฮัลโหล ปาสิสนอ ฮัลโหล
Täällä on.
ตุแหละ ปะนอ ฮัลโหล
Haloo, haloo.
มึงฝรั่งเก็บเห็ดพี่น้อง ฝรั่งเก็บเห็ด มันเก็บงามงามเด้อพุ่นน่ะ จ้ะ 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 ก็ตัว จ้ะมา จ้ะมา
Ota sinäkin niitä.
ตัวไม่น่าตัวล่ะ เดี๋ยวขอไปเก็บเห็ดก่อนกันนะพี่น้อง เก็บเห็ดก่อนกัน มันคานเอาพี่น้อง มันปวดแอว มันคานเอา มึงดู ตะลิตน ตะลิตนเนาะ
Missä ne on? Tuolla.
เออ ตัวละเป๊ะปูตัวละ ทางดากมันก็มีเขาบอก เขามาเก็บของข่อยพี่น้อง ถ้าจะถ่ายวิดีโอด้วยสิบ่ได้นำหมู่ เบิ่งเห็ดพี่น้อง เบิ่ง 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 พี่น้องเอ้ย ออกเป็นสายๆ พี่น้องนะ ออกเป็นกลุ่มๆ พี่น้อง พุ้นน่ะ พี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเห็ด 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 ออกเป็นกอกๆ กอกๆ เลยพี่น้อง ออกเป็นกลุ่มๆ พี่น้อง พุ้น แม่นไปหมดพี่น้อง แม่นไปหมด แม่นไปหมด หลายโพดหลายโพ โม่หมดแตง ปาสีตุ้นแหละ <laughs> พี่สาวปาสี ปาสีเอตู ตุปะกะ มันนี่พี่น้อง เบิ่งเห็ด เห็ด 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 มัน หมู่พ่อใหญ่ หมู่สามี ก็เก็บเห็ดคือกัน นี่พี่น้อง ออกเป็นกลุ่มๆ พี่น้อง พุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่ง โอ้ย พี่น้องเบิ่งดู โพดโพดู หลายโพด หลายโพ ปาสี ตุแลตาน่ะ เอิ้นสามีมาเก็บซอยพี่น้อง นี่มันออก อันนี้มันออกใหม่ดินี่ เห็ดออกใหม่ดินี่ เห็ดออกใหม่ เห็ดออกใหม่ เห็ดออกใหม่เด้พี่น้องนี่ ใหม่ๆ เลย หมู่เพิ่น มิสาปู เออ ถามผัวเพิ่นว่าปูไปไส คนไทย หมู่คนไทยนี่ ไปทางใด นะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ หมู่พี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดนำกันพุ่นพี่น้อง พุ่นน่ะ ผู้บ่าวสามคนพี่น้อง ผู้บ่าวสามคน ผู้สาวสองคน คนไทยสองคน เออ ผัวเมีย ฮะ Vettä joo. Sitä nälkä. แน่นอน กุ๊กอะ เออ เพิ่นมาเพิ่นหิวน้ำ น้ำอยู่ในถุงนี่ ได้ถุงหนึ่งแล้วล่ะพี่น้อง ถุงใหญ่หลายสองก็คุแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่า เนี่ย โอ๊ย กล้องซะ บางอย่างเพิ่นแถว ป้าไม่ได้เก็บบ่พี่น้อง ป้าไม่ได้เก็บบ่ ถือกับคุ คนละกับคุ มื้อนี้วันหยุด พากันมาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดตุปิโล พี่น้อง พี่น้อง ได้ถุงหมดเลยล่ะพี่น้อง มันสิถ่ายฝรั่งให้เบิ่ง ฝรั่งเก็บเห็ดป่า Sinä Jano. โอเค Tämä, tämä. Laukussa. Ei tarvi. ผู้บ่าวเก็บเห็ดพี่น้อง <laughs> ม่วนมื้อนี้พี่น้อง ม่วนมาม่วน เก็บเห็ดวันหยุดว่าสิได้ต้องกิน ว่าแต่กินพี่น้อง ว่าแต่กินน้ำหน้าหนาวพี่น้องเอ้ย แม่ป้า ว่าไง สามีเขาได้เคิ่งคุพี่น้อง มองเขาได้เต็มกับคุนะ ไป <laughs> พ่อใหญ่ภาษีได้เคิ่งกับคุ เห็ดโกได้เต็มกับคุพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ฮัลโหล เก็บเห็ดงามตอนนั้นพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ โอ้ย ไม่ใช่หัวโหลนไหม เห็ดพี่น้อง สิไปป่าทางหน้า สิไปป่าทางหน้า ผัวก็ถือสองกะคุเลยพี่น้อง ฝรั่งมัน ฝรั่งมาพามาเก็บ ข่อยพาฝรั่งมาเก็บเห็ด บ่แม่นฝรั่งพาข่อยมาเก็บเห็ดเด้ ผู้ข่อยพาเขาเจ้ามาเก็บ เขาเจ้าบ่เคยเก็บ เขาเจ้าเลยเมียคนไทยก็จำเป็นต้องมาเก็บซอยเมียนะพี่น้องเนาะ โอ้ย ตะลิตนเนาะ <laughs> ตะลิตนสาด นี่ย้ายลงไปนี่แหละตี้ นี่ไปนี่ป้านลงนี่แหละ เบิ่งสามีสิเก็บเห็ดปะนี่ มันเราสิเก็บเห็ด <laughs> แต่มา ตุแหละป้าย้อนป้าสิตามา ตุแหละ ตุแหละ อาลัด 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 ตามา ตัว เบิ่ง เบิ่งเราเก็บเห็ดพี่น้อง ฝรั่งเก็บเห็ดพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งฝรั่งเก็บเห็ด สุปิโลพี่น้อง เห็ดสุปิโล ฝรั่งเก็บเห็ด นี่ นี่กอหนึ่งพี่น้อง นี่ มันจะออกเป็นกอๆ สิพี่น้อง นี่ ปล่อยเราเก็บ เป็นออกเป็นหมู่ๆ เลยนี่ ฝรั่งเก็บ <laughs> เก็บเดี๋ยว กงโจง กงโจง แล้วก็เก็บงามเลยพี่น้อง ก็เก็บงามหมดแต่แบบนี้นะพี่น้อง เก็บเห็ดโกโจโกโจอยู่พี่น้อง หมู่เพิ่น หมู่เพิ่น หมู่เพิ่นก็มาเก็บ นี่พี่น้อง มีออกเป็นหมู่ๆ พี่น้อง เป็นกอๆ พี่น้อง งามงาม พี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง เป็นกอๆ พี่น้องเด้ เห็ดออกเป็นกอๆ เป็นกอๆ เลยเนี่ย หมู่เพิ่น หมู่เพิ่นมานำกัน หมู่ผู้เฒ่ามานำกัน หมู่เขาเจ้า กงโจง กงโจงอยู่พี่น้อง จะสิเก็บแล้วแต่ละดอก ปฏิตาละ อุบสิ ตามมา ตามมา จะให้เราเก็บเอา โอ้ย คันตะละลิ ปะสีไม่น่านาย คันตะละลิ จะมาเห็ด เห็ดก้ามปูพี่น้อง เห็นเห็ดก้ามปูดอกเดียว โอ้ย ดอกเนี่ย เห็ดก้ามปูพี่น้อง เห็ดก้ามปู บ่ทันเฒ่าเด้อ อ่อนๆ อยู่เด้อ ทันเฒ่าเด้อ เห็ด นี่ป่า สามีเก็บเห็ด นี่ละ ปีนี้ครั้งแรกในชีวิตที่เรามาเก็บซอยพี่น้อง ทุกปีเราก็บ่อยากมาดอก เราไปส่ง มาส่งแล้วเราก็เมีย กงกง <laughs> แนวเขาเจ้าบ่เคยเก็บเนาะ เขาเจ้าบ่เคยเก็บ แล้วก็พามาเขามาเก็บเป็นนะ เขาเจ้าบ่เคยเก็บ พี่น้อง ป่า บรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศป่า บรรยากาศป่า พี่น้อง บรรยากาศป่าข้างเฮียนหมู่พี่น้อง บรรยากาศป่าข้างเฮียนหมู่ เนี่ย เฮียนเขาเจ้าอยู่นี่ แต่ยังนั่งเว้ากันเนี่ย ไปสุดท้ายเขาเจ้านั่งเว้ากันเนี่ยเบิ่ง พี่น้อง นี่ เขาเจ้าบ้านเขาเจ้ามีแต่ป่าพี่น้อง เห็ดก็เกิด <laughs> มึงเนี่ย จักเป็นเห็ดอีหยังพี่น้องเกิด มึงดู เห็ดหยังบุพี่น้อง นี่ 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 เขาเตะให้เบิ่ง นั่นน่ะ เห็ดอีหยังบุเกิดอยู่ข้างเฮือนพี่น้อง เห็ด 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 มีแต่เห็ด แถวนี้มีแต่เห็ดเผิ้ง เห็ดหยังออกดิพี่น้อง นี่ นำข้างเฮือนเขาเจ้านี่ นี่ นี่เฮือนหมู่ มีแต่ป่าพี่น้อง มีแต่ป่า ป่า เบิ่ง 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 กำลังคุยกัน
Joo, se taisi pyöriä hinnassa.
พี่น้อง แต่เห็ดพี่น้อง อีหยังคือประเทศใส่ผูหลายแท้ อ๋อ พี่น้อง มาเลยเห็ดพี่น้อง พี่น้อง เห็ด คือเก็บงามแต่ที่เก็บเห็ดงามแต่
600 litraa.
เกานิดแต่ว่าไอ้เกานิด แต่ว่า
Lähetä kuva.
เดี๋ยวอะไรตาเวกกูอะ นี่พี่น้องที่เห็ด
Tässä on vielä Esko Marja.
เดี๋ยวเอ็ดก็ สร้อยตาก็สร้อยตาเล็กก็
Niin, täällä on.
นี่พี่น้องเห็ดก้ามปูพี่น้อง เห็ดก้ามปูพี่น้อง เห็ดก้ามปู ได้เห็ดก้ามปูพี่น้อง
Soita näkijän.
น้องเห็ดหลายหลาย ได้หลายหลายหลายพี่น้อง เดี๋ยวซอยเบิ่งเห็ดฝรั่งได้เห็ดสองถังพี่น้อง ได้เห็ดสองถังฝรั่ง กูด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  ได้เห็ดสองถังฝรั่ง เก่งคักพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ คนเก่งคัก